นี่จะบอกให้นะว่ามาหาเธอด้วยวิธีบ้องตื้นมาก
ข้าแค่อยากพบนาง
แล้วเจ้าปีศาจเผิงไม่ห้ามท่านเลยหรือไง เอ้ย ตอนนี้ใครก็ช่วยท่านไม่ได้ทั้งนั้น ตอนนี้ดูเหมือนท่านจะหาเรื่องใส่ตัวสั้นแล้ว พรุ่งนี้นะ ซวยหนักแน่
โปรดช่วยหลันเอ๋อ ช่วยหลันเอ๋อด้วย
เอ้ย เห็นไหม ใจร้อนวู่วาม ความวู่วามคือปีศาจ
ข้าผิดเอง
เอ้ย มีคู่รักมากมาย ตั้งหลายคู่ในโลกนี้ ที่ไม่สมหวังเหมือนกันล่ะนะ เพราะอะไรรู้ไหม
นี่เจ้าคิดว่า มันคุ้มเหรือที่ต้องสละชีวิต เพื่อปีศาจตนนั้น และเพื่อสิ่งที่เรียกว่ารักเนี่ยนะ
เป่ยโต โปรดช่วยข้าที
เอ้ยข้าจะทำอะไรได้
ให้ข้าพบเขาทีเถอะ ให้ข้าพบเสี่ยวเผิงเถอะนะ
องค์หญิง ทำไมถึงโง่เง่าแบบนี้
เป่ยโต ท่านเป็นผู้ดูแลนักโทษ ท่านต้องทำอะไรได้สิ ช่วยข้าทีเถอะนะ
พอแล้ว ข้าช่วยท่านไม่ได้
ทำไมล่ะ ทำไมท่านถึงได้เข้มงวดกับคำสั่งมากนักล่ะ ท่านไม่เข้าใจหรืออย่างไร ว่าความรักมันคืออะไรนะ
ข้ารู้ว่าความรักคืออะไร ข้ารู้สิ แต่ท่านไม่รู้เลย นี่เป็นหน้าที่ของข้า
เป่ยโต
ทำไมถึงเศร้าขนาดนี้นะ ซึ้งน้ำตาแตกเลย
น้องสาม เจ้าคุมอารมณ์ตัวเองหน่อยสิ
ท่านพี่ช่างเลือดเย็น หนึ่งเทพหนึ่งปีศาจพยายามทลายกำแพง ปลดห่วงศักดินา เต็มใจที่จะทุกข์ทนกระทั่งสละชีวิตเพื่อรักแท้ โคตรจะซึ้งเลย
ก็ได้ พอแล้วนะ
โอ้ย
พอได้แล้วนะหยุดร้องได้แล้ว
ดูดิน้ำตาเป็นสายเลือดแล้ว
นี่น้องสามเอาผ้าเช็ดหน้าผืนใหม่เถอะ
เอ๊ะพี่ร้อง
อ๋อไม่เจ้าเก่งมากหยุดร้องได้แล้วนะอ๋อ
โอ้ย
มาข้าเช็ดให้
บอกตรงๆนะ ตอนนี้ข้ารู้สึก แย่เอามากๆที่เห็นทั้งสองเป็นเช่นนี้ เขาทั้งสองถูกรักบังตา ไม่ใช่ความผิดของพวกเขาหรอก เทพกับปีศาจ ยังไงก็ ห้ามรักกันอยู่แล้ว ทั้งสองทำผิดกฎสวรรค์ เง็กเซียนก็ห่วงพระธิดาเกินไปข้าว่าเง็กเซียนยังไงก็ไม่กำจัดเนื้อเซียนขององค์หญิงหรอก ที่ข้าห่วงที่สุดก็คือ เง็กเซียนจะไประเบิดอารมณ์กับเจ้าชายเผิงแล้วสั่งประหารเขามากกว่า เจ้าปีศาจเผิงก็รับพระโอรสมากต้องอยู่ไม่สุขแน่ ถึงเวลานั้นต้องวุ่นวายไปทั้งโลกและสวรรค์แน่นอน
พี่ใหญ่ ท่านกำลังจะพูดว่าเราควรช่วยเขาเหรอ
เออใช่แล้วช่วยทั้งคู่เลยเราทนดูทั้งสองคนตายไม่ได้
นี่น้องสามเจ้าคิดว่าคุกสวรรค์เนี่ยมันเข้าง่ายออกง่ายหรือยังไง
ก็
เอ้ยถ้าว่ากันตรงๆ
เออเออ
เราอาจทำได้ก็ได้ใครจะรู้
เออพี่ใหญ่ มีแผนเด็ดงั้นเหรอ
แน่นอน ข้ามีแผนไว้อยู่แล้ว
ถ้ามาทำอะไรที่นี่
มีอะไรเหรอ
เปล่าไม่มีอะไร
หรือว่าท่านกำลังวางแผนช่วยองค์หญิงอยู่เหรอ
เออใช่แล้ว
ตัดสินใจแล้วสินะ บอกตรงๆท่านเป็นคนดูแลคุกสวรรค์ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหากจะช่วยใครออกมา แต่ทุกคนจะรู้ว่าท่านปลดล็อกคุกสวรรค์ <laughs> คือว่าข้ามีแผนอยู่นะ
ยังไง
แต่แผนของข้าอาจจะไม่ถูกใจท่านนะ
ไหนว่ามาสิ
ท่านต้องปล่อยเขาด้วยองค์ชายเผิงนะ
เออ ไม่ได้
ท่านต้องช่วยเขา ไม่เช่นนั้นจะเกิดโกลาหล
ไม่มีทาง
เฮ้ยยาคงมีแต่เขาที่พาองค์หญิงออกจากคุกไปด้วยได้ท่านรู้โครงสร้างคุกสวรรค์ดีกว่าข้า ที่ประตูสุดท้ายพลังเทพจะถูกกำจัด ทำให้ไม่มีเทพใดเหาะข้ามประตูนั่นได้ แต่ประตูนั้นไม่มีผลต่อปีศาจ อยากฟังแผนข้าไหมล่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
เสี่ยวเผิง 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 เอ้ยพรุ่งนี้ก็จะถูกประหารแล้วเจ้าคิดอะไรอยู่ โอ้ยเจ้าทำให้คนอื่นตกเป็นเหยื่อนะ ไม่ใช่แค่องค์หญิงหกรู้ไหมแต่เจ้ายังทำกับพวกเทพที่อยู่รอบตัวเจ้าพวกเขาไม่น่าสงสารเหรอน่าสงสารมากนะ อันที่จริง เง็กเซียนกำลังจะออกนิรโทษกรรมพิเศษให้ แต่เรื่องเมื่อวานน่ะทำให้องค์เง็กเซียนกริ้วก็เลยตัดสินใจว่าจะลงโทษเทพอมตะต่อไป แล้วก็จะพาไปประหารด้วยพวกเจ้าจะตายด้วยกันหมดเข้าใจไหม โอ้ยน่าสงสารจริงๆเลยจะต้องตายกันเพียบเลย
ยังไงกันเล่า
คลั่งแล้วแบบนี้ต้องคลั่ง
เราทำอะไรผิด ปล่อยข้าไปนะ
ปล่อยข้าเดี๋ยว
ปล่อยเราออกไปนะ
ปล่อยข้าออกไป
ปล่อยไป
ปล่อยข้าออกไป
ข้าเดี๋ยวนี้
ปล่อยข้า